กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของวงไอดอลในอนาคตละกันนะครับผมโดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่า ในอนาคตพอจะมีไอดอลไทยที่พุ่งขึ้นมาแบบลิซ่าได้อีกไหม ดูจากฐานแฟนคลับของลิซ่าที่เยอะมากมีที่พอจะเบียดได้คือแบมแบมส่วนคนอื่นรู้สึกยังห่างไกลแล้วแบบนี้เด็กรุ่นใหม่พอจะแจ้งเกิดกันได้ไหมเห็นแล้วก็ท้อแทนนะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า มินนี่ไอเดนมั้งครับไปดูความคิดเห็นที่ตอบกลับคอมเมนต์นี้เลยนะฮะ มินนี่เดบิวต์มาจะเข้าปีที่สองแล้วในไทยยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่งานเดี่ยวงานโฆษณาก็ไม่มีงานคอนก็ถูกเลื่อน ความเห็นต่อไปเลยละกันนะฮะ ในไทยรู้จักน้องเยอะนะอาจจะไม่เท่าแบมแบมกับลิซ่าแต่ในวงการคนที่ตามก็พอรู้จักมินนี่งานเดี่ยวโฆษณาในเกามันก็ยากเพราะคู่แข่งหลายปัจจัยคนเกาเพิ่งจะมาเอ็นดูน้องตอนควีนดอมบ้างและตอนโดนเลื่อนเพราะสถานการณ์ปัจจุบันน้องเองก็ถูกดันมากขึ้นแถมเป็นสาย vocal ด้วยเลยมองว่าน้องน่าจะมีแววความเห็นต่อไปเลยละกันนะฮะ มินนี่ก็ยังไม่ผ่านที่จะไปถึงระดับโลกลุคภาพลักษณ์ยังไม่โดดเด่นอะไรหน้าตาเอเชียออกจีนไม่ใช่หน้าตาเอกลักษณ์เพราะหน้าตาแบบนี้ในไทยเพียบเลยอย่างมากก็ขายได้ในอาเซียนลิซ่าหน้าแบบลูกครึ่งฝรั่งบวกความสามารถบวกนิสัยใจคอพื้นฐานบวกการวางตัวจึงสามารถขายได้ทั่วโลกยังไม่มองเรื่องความสามารถร้องเต้นใดๆนะครับ มินนี่มองแค่ first impression ยังไม่ผ่านคือสวยน่ารักแต่ก็มีให้เห็นได้ทั่วๆไปมีเยอะมากในไทยจีนญี่ปุ่นเกาหลีออกแนวนี้หมด ความคิดเห็นที่สองนะครับผมได้ตอบกลับว่า คิดว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งที่เราว่ามีแววแต่ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าตัวเขาอยากจะไปต่อไหมในเส้นทางเนี้ยคือน้องมะลิลูกปอทฤษฎีเด็กคนนี้ไม่ได้มีแค่พรแสวงแต่มีพรสวรรค์ด้วยเป็นเด็กตัวน้อยมากๆที่จับจังหวะการเต้นเหมือนผู้ใหญ่ได้แต่ลายเต้นสวยๆก็ได้ตามเท่าที่ร่างกายเขาจะเอื้ออำนวยในเวลานี้ เด็กคนนี้มีเสน่ห์เวลาเต้นแววตามี passion เหมือนผู้ใหญ่เลยหากได้โครงร่างแบบคุณแม่น้องเข้ามาโตขึ้นคงจะหุ่นนางแบบไม่แพ้พี่ลิซ่าแน่นอนเพราะคุณแม่ของน้องมะลิรูปร่างดีมากหน้าเล็กแขนขาเรียวยาวความสวยคืออยู่ในวงการบันเทิงได้ไม่ยากเลยจะรอติดตามน้องเขาไปเรื่อยๆความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ในอนาคตก็อาจจะมีจากใครส่วนตัวก็ติดตามหมดเป็นคนไทยเราภูมิใจจะเด่นมากน้อยก็เป็นกำลังใจให้ส่วนเลือกเมนก็รสนิยมใครรสนิยมมันส่วนคนอื่นรู้สึกห่างไกลไม่พิมพ์ลงไปก็ไม่ทำให้คำถามดูซีดหรือจืดลงหรอกนะ อีกความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เพลงล่าสุดของไอเดนทำให้ผมมองเห็นน้องแล้วครับเจ้าของกระทู้มินนี่มีทางของเธอได้แน่นอน และเธอจะทำได้ดีมากๆด้วย ไม่จำเป็นต้องเหมือนลิซ่าหรอกครับ ยกตัวอย่างวงการฟุตบอลนะครับ นักฟุตบอลเก่งๆ มีเยอะแยะ แต่ลีโอเนลเมสซี่มีแค่คนเดียว มันต้องมีปรากฏการณ์ถึงจะดันให้คนคนนั้นดังแบบ mass ได้จริงๆ อย่างนิชคุณเป็นไอดอลเกาหลีที่เป็นคนไทยคนแรกในสมัยนั้น จึงทำให้เป็นกระแสที่พูดถึงแบบสุดๆ ในไทยมีข่าวนิชคุณบ่อยมาก บวกกระแส K-POP บูมหรือกรณีลิซ่า ช่วงแรกดังอยู่แค่ในกลุ่มคนที่ตามไอดอลเกาหลี แต่เมื่อ peak แบบ mass มากๆ ช่วง สองพันสิบแปด ตั้งแต่เปิด ไอ จี แล้วยอดฟอลสูงขึ้นสูงขึ้น จนขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งในไทย ได้เริ่มทัวร์คอนเสิร์ต จนมีไวรัลคลิปเต้น และเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการแฟชั่น ความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม มินนี่ตอนเดย์ใหม่ๆ คนไทยยังไม่ค่อยรู้จักเลย บางคนรู้แต่ก็ไม่ได้สนใจมาก เพราะไม่ใช่ค่ายบิ๊กที แต่ตอนนี้คนไทยให้ความสนใจขึ้นมาก สังเกตได้ชัดเลย คงต้องให้มินนี่มีงานนอก งานโฆษณา แต่ก็ยากรอเก็บเลเวลไปก่อน ถ้าคนรู้จักมินนี่เยอะดังได้ไม่ยาก มินนี่ความสามารถเยอะอยู่แล้ว จริงๆ เตนก็ฐานแฟนในไทยและอินเตอร์ก็พร้อมอีกคน แต่ เอส เอ็ม ดันดันดองๆ เลยไม่ mass สักที ทั้งที่น้องก็ครบเครื่องนะ เริ่มเชื่อแล้วว่าอาจจะมีแบรนด์ติดต่อบ้าง แต่ค่ายไม่ให้รับงาน ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม หน้าตาแบบลิซ่าค่อนข้างมีเอกลักษณ์ที่คนเกาหลีไม่มี ซึ่งทางตะวันตกก็ชอบลุคแบบนี้ด้วย จะเกิดแบบลิซ่าต้องมีอะไรที่โดดเด่น น้องลิสเนี่ยเป็นเพชรเม็ดงามที่หายากมาก น้องมีเอกลักษณ์ที่นอกจากจะมีแฟนจากเอเชียแล้ว น้องตกแฟนจากตะวันตกได้เยอะมาก คือเสน่ห์ที่หายากในศิลปินทั่วไป แต่เราเชื่อว่าวันหนึ่งก็จะมีไอดอลที่ขึ้นมาดังแบบน้องได้ แต่อาจจะอีกสิบปีข้างหน้าต้องรอดูต่อไป ความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม คนคนนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องไปอาศัย K-POP สร้างให้ก็ได้ อาจจะมีในแบบของเราก็เป็นศิลปินเดี่ยวไปเลย ออกอัลบั้มภาษาอังกฤษเลยก็ได้ คิดว่ามีและอาจไม่ใช่สายเต้น พอไปทำซ้ำเขาก็แพ้ อาจเป็นสายร้องสดไปเลย หรือสายดนตรีเทพๆต้องหาจุดอ่อนเกา ไม่ใช่ทำตามเกาทุกอย่าง เราถึงจะกลับมานำ บอกได้แค่ว่ารอดูกันต่อไป ถ้าถามตอนนี้ยังไม่รู้สึกถึง wow factor จากคนไหนเลย ต้องรอให้มีปล่อยของออกมาแล้วทำให้ทึ่งได้ก่อน กรณีของลิซ่าตอนที่สนใจแล้วมานั่งไล่ดูคลิปผ่านไปชั่วโมงเดียว ความรู้สึกมันบอกมาเลยว่า คนนี้ดังแน่นอน ดังแบบมากๆด้วย ความสามารถรอบด้านไม่พอ มีดวง มีกระแสเอามาหนุนอีก แล้วเป็นประเภทผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูอีก อีกความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะฮะ ลิซ่าคือสร้างกำแพงไว้สูงมากๆ คือไม่ได้ดังที่เกาหลีที่เดียว ลิซ่าคือดังไปทั่วโลก ยอดฟอล ไอ จี ก็เวอร์มากๆ นี่ก็ไม่ได้อยากเชื่อว่าลิซ่าจะมาไกลได้ขนาดเนี้ย ตอนนี้คือยังไม่เห็นใครจริงๆ น่าจะอีกหลายปีเลย ถ้าเอาแบบให้ดังแบบน้องลิซ่าแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ผมยังมองไม่เห็นปลายอุโมงค์เลย คงจะเป็นตำนานของไทยและของโลกไปอีกนานอยู่ ผมรอใครมาแทนแบบพี่เบิร์ดธงชัย จนป่านเนี้ยยังไม่เห็นมาแทนที่ได้สักคน อีกความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับ มินนี่น่ะเป็นอีกคนที่น่าจับตามอง น้องมี charisma สูงมาก และชอบสุดคือเสียงน้อยดีมากยิ่งเพลงสากล คืออยากลองให้น้องมีเพลงโซโล่บ้าง แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครเทียบลิซ่าหรือแบมแบมได้ แต่คิดว่าในอนาคตน้องคงไปได้ดีแน่นอน ในอนาคตพอจะมีไอดอลไทยที่พุ่งขึ้นมาแบบลิซ่าได้อีกไหม ต้องขอเกริ่นก่อนว่าความดังของลิซ่าเนี่ยคือระดับ worldwide และดังในหลายสาขา ทั้งจากผลงานเพลงก็ตกคนได้ทั้งกลุ่ม K-POP และคนทั่วๆไปก็ไม่ได้ติดตาม K-POP ทั่วโลก ด้านแฟชั่นก็ตกคนที่สนใจแฟชั่น ชอบ charisma ในผลงานนางแบบปก งาน fashion week อื่นๆ แล้วก็ผลงานวาไรตี้ที่จีนล่าสุด ก็ตกแฟนคนจีนทั่วๆไปที่รับชม เกริ่นแบบนี้ก็พอนึกออกได้แล้วว่า ความดังของลิซ่ามาไกลเกินขีดจำกัดแค่ศิลปิน K-POP ไปแล้ว ในไทยลิซ่าดังระดับหนึ่ง แต่ส่วนตัวคิดว่ายังดังน้อยกว่าแบมแบม อาจเพราะว่าลิซ่าแทบไม่มีกิจกรรมในวงการบันเทิงเลย fact ข้อมูลมาตรวัดคนดังเซเลบทั่วโลกที่ใช้วัดความดัง ก็มักใช้ยอดติดตามใน ไอ จี อันนี้หมายรวมถึงคนดังดาราไทย ก็มักใช้ ไอ จี ส่วนตัวของแต่ละคนเป็นดัชนีชี้วัดความดังได้ดี ขอยกแค่นี้แล้วกัน เพราะเห็นภาพชัดที่สุด ตอนนี้ลิซ่ามีคนติดตามทั่วโลก สามสิบเอ็ด ล้านคน ล่าสุดมีคนติดตาม ห้าหมื่น คนต่อวัน ประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคนต่อเดือน และผลจากการไปปรากฏตัวในรายการจีน You with You ก็ทำให้คนจีนทั่วโลกมาติดตามใน ไอ จี น้องเพิ่ม คาดว่าสิ้นปีนี้ลิซ่าก็น่าจะมีคนติดตามเกิน สี่สิบ ล้านคน โดยปัจจัยคือ comeback ต้องมาในปีนี้ และถ้าน้องยังปล่อยผลงานทั้งงานเพลง ทั้งคอนรอบโลก แฟชั่น ออกวาไรตี้ ทำช่อง YouTube ต่อเนื่องอื่นๆในปี สองพันยี่สิบสอง คาดว่าจะได้เห็นยอดคนติดตามน้องทะลุ ห้าสิบ ล้านคนแน่นอน ส่วนตัวคิดว่าคงหาคนไทยที่ดังระดับ worldwide แบบที่ลิซ่าทำไว้ถึงตอนนี้ ก็ว่าคงยากมากๆ แล้วอนาคตลิซ่ายังไปได้ไกลอีกมาก ไม่รู้ว่าความดังของลิซ่าจะแผ่ขยายไปถึงไหนอีก แต่เราไม่รู้อนาคตหรอก อาจมีแบบลิซ่าในอนาคต แต่คงอีกนาน จากกระแสในจีนล่าสุดแฟนลิซ่าบา donate ซื้ออัลบั้มแบ็คพิงค์ที่เตรียม comeback ผ่าน เจ็ดหมื่น อัลบั้ม เป็นเงินไทย ยี่สิบห้า ล้านบาท เป็นไอดอล K-POP คนแรกที่ทำได้ถึงยอดนี้ คาดว่าถึงวัน comeback จริง ยอด donate ในจีน เฉพาะบ้านลิซ่าอาจรวมเงินซื้อได้ถึง เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน อัลบั้ม ถามว่าทำไมลิซ่าทำได้ขนาดนี้ ขอสรุปไว้เลยว่าก็น่าจะเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของน้องเขาจริงๆ ที่คนส่วนใหญ่หลงใหลในตัวลิซ่า ทั้งสัดส่วนบุคลิก นิสัย ความสามารถ คาริสมาบนเวที ทั้งงานเดี่ยวและงานวง ก็สามารถดึงดูดคนให้สนใจได้ทั้งหมด ถ้าเจ้าของกระทู้หมายถึงน้องมินนี่อยากให้ดังในเมืองไทยมากขึ้น ส่วนตัวคิดว่ามีโอกาสนะ เพราะความที่น้องเป็นคนไทยอยู่แล้ว แต่ที่ต้องเสริมคือ เพลงวงต้อง mass ในเมืองไทย เปิดตามผับทั่วไปบ่อยๆ ในแบบที่แบ็คพิงค์ทำได้ กิจกรรมในไทยมาก่อน แต่เป็นที่รู้จัก พูดถึงในวงกว้าง คือคนไม่ตาม K-POP ก็รู้จักเพลงและถูกเปิดบ่อยๆ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลิซ่าจะดังในไทยด้วย ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะ ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากดูเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ